สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อิ่มก็จะมาพูดนะคะ ถึงเรื่องของการตื่นรู้นะคะ ก็คือ awakening นั่นเองนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเฉพาะก็เลยก็คือเรื่องของ source นะคะ ก็คือแหล่งพลังงานต้นกำเนิดนั่นเองนะคะ แหล่งพลังงานต้นกำเนิดหรือว่า source นะคะ ถ้าเป็นภาษาของศาสนาพุทธนะคะ เทียบกันแล้วก็คือนิพพาน สุญญตานะคะ ปรมัตถ์นั่นเองนะคะ ระดับปรมัตถ์นะคะ อิ่มขอขยับเข้าใกล้ๆนะคะ อย่างนี้อ่า เพราะว่ากลัวว่าเสียงมันจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ อ่า สำหรับการที่อิ่มอะตั้งแต่อิ่ม awakening ในระดับ Star Seed นะ ก็เล่ามาตลอดนะคะว่าบางคนเนี่ยยังข้องใจในเรื่องการตื่นรู้ awakening แล้วยังคิดว่ามันมีการตื่นรู้แค่ครั้งเดียว ไม่ใช่ การตื่นรู้มันจะค่อยๆทยอยตื่นรู้นะคะ ทีละนิดทีละนิด และเมื่อถึงไทม์ไลน์ของมัน มันจะตื่นรู้มาแบบเหมือนกับระเบิดขึ้นมา อืม แต่มันจะมีสัญญาณมีอะไรมันมี pattern ของมันนะคะสำหรับคนที่เป็น Star Seed เหมือนอิ่มนะคะ การตื่นรู้ในระดับ Star Seed นะคะ มันก็จะเหมือนกับระเบิดอะระเบิดออกมาแล้วก็ทำให้เรารู้ว่า ฉันคือใครมาจากไหน ข้อมูลมันจะดาวน์โหลดมาเต็มที่เลยจาก Higher Self เรานะคะ จากจักรวาลด้วยนะคะ อืม อ่า อิ่มจะบอกว่าเวลาดาวน์โหลดข้อมูลนะคะ มันไม่ได้คนที่มี Higher Self นะคะ ทุกคนไม่ได้มี Higher Self ใครอย่าไปเข้าใจผิดว่าทุกคนมี เพราะว่าการที่เราอยู่ในร่างมนุษย์ มันไม่ใช่ว่าเราจะอวตารมาจากสวรรค์หรือ dimension สูงอย่างเดียว แต่มันมีพวกที่เอ่อเกิดนะคะ เกิดด้วยกฎแห่งกรรม ด้วยแรงกรรมของกฎโลก สาม ดี ทรี ดี นะคะ กฎแห่งกรรมนั้นก็มีนะคะ คือวิวัฒน์มาจาก dimension ต่ำขึ้นสู่ dimension มนุษย์ เข้าใจไหม มันวิวัฒน์จากข้างล่างขึ้นข้างบน มันจะมี higher self ได้ยังไง อันเนี้ยมันไม่มีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคนที่ไปสอนโดยการก๊อปก๊อปฝรั่งตามตามกันมา แล้วไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมทั้งปรัชญาศาสนาวิทยาศาสตร์ หรือศึกษาทางด้านจิตจักรวาลจริงๆ ก็จะไม่ได้รู้เรื่องนี้นะคะ ฟังไว้ว่าทุกคนไม่ได้มี higher self คนที่จะมี higher self ก็จะมีเฉพาะ Star Seed Lightworker Twin Flame นะคะ พวกเนี้ยมาทำหน้าที่มาทำภารกิจ เพราะตอนนี้มันคือการ shift to ไฟว์ ดี ไม่ใช่มาเที่ยวเล่น เข้าใจไหม ไม่ใช่เหมือนในอดีตที่แบบว่าอาบางดาวอยากลองมาเที่ยวเล่นดูสิ ก็มาเที่ยวเล่นไม่ใช่ เพราะตอนนี้มันเป็นกาลียุค มันเป็นยุคโหด คนที่อุตส่าห์มาจากดาวต่างๆนะคะ จิตวิญญาณจากดาวต่างๆมา แล้วอาจจะหลุดมาติดกิเลส แล้วกลายเป็นไปอยู่ matrix อื่นโดยที่ไม่ได้กลับดาวตัวเองก็มีนะคะ ดังนั้นไม่ใช่เที่ยวเล่น ไม่ใช่การเที่ยวเล่นในยุคนี้ ยุคนี้มาทำหน้าที่กันทั้งนั้นเลย พวกที่เป็น Star Seeds Lightworker Twin Flame มาทำหน้าที่ Shift to ไฟว์ ดี จำไว้นะคะ อืม ดังนั้นเวลาจะโค้ชจะสอนอะไรอ่ะ นอกจากถ้าคุณมี Higher Self จริงให้คุณลิงก์กับ Higher Self คุณให้มากๆ มันจะดาวน์โหลดข้อมูลมาบอกคุณแล้ว ให้หาข้อมูลเพิ่มเติม ศึกษาใฝ่รู้ เพราะในเมื่อคุณบางคนนะคะทำมาหากินกับด้านนี้ ในขณะที่อิ่มเนี่ยโค้ชให้ฟรีนะคะ โค้ชให้ฟรีเลยเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ เพราะอิ่มทำตรงเนี้ยมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว เพียงแต่ว่าอิ่มไม่ได้รู้ว่ามันคือเรื่องของจิตจักรวาลเท่านั้นเอง แต่อิ่มอะทำเรื่องการตื่นรู้ทำเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาศาสนามาเป็นสิบกว่าปีอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคลิปเนี้ยต้องการแจ้งก่อนว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วให้ฟังเป็นการเสนอแนะแนวทางทฤษฎีทางปรัชญาที่อิ่มคิดขึ้นมาเองแล้วกัน ให้มองอย่างนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันไม่ใช่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่มีเทคโนโลยีมาพิสูจน์ได้ประจักษ์โดยสายตาชาวโลกทั่วกันเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่มีตรงนั้น ดังนั้นการที่เวลาใครไปเห็นคนสอนเรื่องเกี่ยวกับเหล่านี้แล้วเก็บเงินนะคะ ให้ชะงักให้หยุดคิดไว้ก่อน เพราะว่าหนึ่งคน coaching เป็นแม่นยำมีข้อมูลมี higher self คือเป็นมาทางนี้มาทำเรื่อง awakening เลยเนี่ยมันมีอยู่จริง แม่นยำทำได้จริง แต่กรณีที่สองนะคะมิจฉาชีพหลอกลวง คือไม่ได้มีอะไรสักอย่างแล้วก๊อปก๊อปมั่วๆเอา แล้วก็มาหลอกว่าตัวเองเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ คือหลอกเลยตั้งใจมาหลอกเอาเงินเลยมันมี กับข้อที่สามก็คือมั่วอย่างเดียวเลย ก็คือเห็นข้อมูลอะไรก็ใครเขาอะไรอะไรก็ไม่สนใจแล้วขอให้ได้เงิน อันนี้ก็คงไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมาหลอกหรอก แต่ข้อมูลมันผิด ข้อมูลเป็นเท็จ ข้อมูลมันมั่วนะคะอ่ะเข้ามาต่อนะคะ ในเรื่องของ source นะคะ Source S O U R C E นะคะ ก็คือแหล่งพลังงานต้นกำเนิดนะคะ แหล่งพลังงานต้นกำเนิดเนี่ยคือสิ่งเดียวกันกับนิพพานหรือสุญญตาในภาษาศาสนานั่นเองนะคะ หรือปรมัตถ์หรือภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งก็คือ Ultimate Truth นะคะ ก็คือความจริงสูงสุดแบบไม่มีความจริงอะไรที่จะเกินไปกว่านี้แล้ว เพราะมันจริงสูงสุดและมันอยู่ในหน้าที่ทำหน้าที่ของผู้รู้สูงสุดนะคะ เพราะ Source มันคือแหล่งพลังงานต้นกำเนิดนะคะเออหรือ God พระผู้สร้างอันเดียวกันแต่เป็น God ในระดับ Source ไง เพราะทุกวันนี้ถ้าไปมองศาสนาโลกเก่านะคะ God ที่เขาเข้าใจอ่ะเป็น God ในระดับเทพเจ้า ซึ่ง God ในระดับเทพเจ้าที่เขาเข้าใจกันนับถือกันน่ะแล้วเขาคิดว่าเป็นผู้สร้างก็คือ God ที่เป็นพวก ไนน์ ดี หรือ Dimension ที่เก้านะคะมิติสวรรค์ที่เก้านั่นเองเป็นพวกเอเลี่ยนหรือเทวดานะคะเอเลี่ยนกับเทวดาคือสิ่งเดียวกัน เนี่ยแหละอยู่ Dimension ที่เก้านะคะเพราะว่าพวกอาร์คทูเรียนมีหน้าที่เป็น architect คือผู้สร้างโลกผู้สร้าง matrix ผู้สร้างมนุษย์นะคะดังนั้นในยุคสมัยศาสนาโบราณศาสนาโลกเก่าเขาก็จะนับถือพวกเอเลี่ยนจาก dimension ที่เก้าหรือเทวดาเนี่ยแหละนะคะเทวดาระดับเทพเจ้าแต่เขาบอกว่าเป็นพระเจ้าไปเลยเพราะเขา เข้าไม่ถึง ไม่เข้าใจว่า Source คืออะไรนะคะเนื่องจากว่าเขายังวิวัฒนาการไม่ถึงจิตวิญญาณเขาระดับสมองเขายังไม่ได้อัปเกรดร่างกาย ดี เอ็น เอ ยังไม่ได้อัปเกรดถึงขนาดที่จะพร้อมรับวิวัฒนาการว่า ข้างในจริงๆของระดับจิตวิญญาณสูงสุดเนี่ยคือกายธรรมหรือ Source เขาไม่เข้าใจ ทีเนี้ยพอเขาไม่เข้าใจเนี่ย เขาก็จะไปเข้าใจว่าพวกเทวดาหรือเอเลี่ยนที่มาช่วยสร้างบ้านสร้างเมืองแล้วมาช่วยสร้างนั่นสร้างนี่สร้างสร้างคนสร้างมนุษย์ขึ้นมาคือ God สูงสุดแต่จริงๆไม่ใช่ แต่พวกเนี้ยพวก ไนน์ ดี เนี่ยเขาเป็น ดี วาย อยู่แล้วค่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่ามันก็คือ อิ่มเป็นจิตวิญญาณของอาร์คทูเรียนนะคะ การที่ Higher Self เราอวตารหรือแบ่งพลังงานลงมาเนี่ยยังร่างมนุษย์ใน matrix ของดาวโลก สาม ดี เนี่ยมันกระจิตเดียวกระจิตจนคุณคุณจินตนาการไม่ออกว่ามันเล็กกระจิตขนาดไหนมันเป็นพลังงานกระจิตหนึ่ง กระจิตมากถ้าเทียบกับพลังงานมหาศาลของพวก ไนน์ ดี นะคะ ไนน์ ดี จะไม่ได้มาอยู่แบบ เป็นตัวแบบมนุษย์โลกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเป็นตัวตัวไม่ใช่ การที่ระดับ แปด ดี ขึ้นไปนะคะมันเนี่ยมันต้องทำการแบ่งพลังงานมาอย่างเดียวนะคะเพราะว่าพลังงานมันมหาศาลนะคะ อิ่มยกตัวอย่างเช่นดวงอาทิตย์นะคะดวงอาทิตย์เราเนี่ยนะคะ คุณเห็นไหมพลังงานมันมหาศาลขนาดไหนแล้วมันแค่มาสมมุติโลกดาวโลกอะไปไปอยู่ใกล้มันอะ ดาวโลกระเบิดเผาไหม้นะคะ เนี่ยแหละค่ะนั่นคือตัวอย่างของ ไนน์ ดี นะคะพลังงานของ ไนน์ ดี นะคะแต่ว่าโดยปกติแล้ว ไนน์ ดี เนี่ย ไอ้พวกอาร์คทูเรียนทั้งหลายอ่ะมันจะไปอยู่กันเป็นหมู่คณะในดาวอาร์คทูรัสนะคะซึ่งเป็น Red Giant หรือดวงอาทิตย์ยักษ์ขนาดยักษ์นะคะภาษาไทยเรียกว่าดาวดวงแก้วเมื่อเทียบกับจักรวาลไตรภูมิเราสามารถเทียบกับจักรวาลไตรภูมิได้นะคะแต่ไม่สามารถอ้างอิงได้ทั้งหมดเนื่องจากว่าข้อมูลมันเป็นข้อมูลอดีต ทีเนี้ยจักรวาลอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นทุกอย่างที่เราเห็นเป็นข้อมูลในในอดีตอ่ะวันนี้มันไม่เหมือนเดิมนะคะแต่ อ้างอิงได้ในระดับหนึ่งอ่ะ แล้วอิ่มอ่ะ Higher Self อิ่มอ่ะส่งข้อมูลมาต่างๆนานา มันการอิ่มการันตีได้ในระดับที่ Higher Self อิ่มส่งข้อมูลแล้วกันนะคะ แต่ทุกคนฟังก็ต้องฟังเป็นวิจารณญาณ ฟังเป็นการอิ่มเสนอแนะทฤษฎีทางปรัชญาแล้วกันนะคะ ฟังเป็นเรื่องเล่า ก็คือว่าเมื่อเทียบกับ พวกเทพเจ้ากรีก อันเดียวกันเลยค่ะ เทพกรีกนะคะ ยอดเขาโอลิมปัสหรือ ดาวดึงส์ยอดเขาพระสุเมรุ คือเรื่องเดียวกันคือสิ่งเดียวกันแต่เปลี่ยนชื่อเฉยๆแค่ใช้คนละชื่อ แล้วในขณะเดียวกันอิมจะบอกว่าเวลาพลังงานระดับสูงตั้งแต่ แปด ดี ขึ้นไปอ่ะหรือ แปด ดี หรือ Dimension ที่ แปด ขึ้นไปนะคะ เขาจะไม่ได้อยู่มาเป็นมนุษย์เป็นตัวตัวแบบเรา การที่เขาจะมาเป็นร่างกายหยาบได้เขาต้องแบ่งพลังงานมาซึ่งพลังงานที่เขาแบ่งมามันก็จะเป็นพลังงานทีละกระจิตลิดกระจิตลิดแล้วแต่ว่าภารกิจหน้าที่ที่จะไปแบ่งพลังงานทำหน้าที่ต่างๆในจักรวาลเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าพลังงานมันมหาศาลแล้วอย่างเช่นอิ่มยกตัวอย่างอ่ะแค่อ่ะ อย่างจิตอิ่ม หนึ่งในจิตอิ่มเนี่ยที่บอกว่าอยู่ทั้งอาร์คทูรัสอยู่ทั้งดวงอาทิตย์เราอ่ะอยู่อยู่ดวงจันทร์ก็อยู่นะแล้วมันไปอยู่ในกาแล็กซี่อื่นๆมันก็มีไง แล้วก็ไปโผล่ใน multiverse อื่นๆก็มี เข้าใจเลยไหมคะอันนี้คือภาพคร่าวๆว่า พลังงานมันมหาศาลมันไม่ใช่ว่าเออมาทำเป็นอะไรมาใช้ชีวิตแบบเหมือนกับเออเอเลี่ยนที่อยู่ดาวอื่นๆอันนั้นอ่ะมันจะต้องเป็นพวกระดับเอ่อ หก ดี ลงมานะคะ หก ดี ห้า ดี มันก็จะยังยังอยู่ในกายหยาบของมันนะคะหรือถ้าเป็น dimension สูงๆอยากจะมาเอ่อไปทำภารกิจในดาวต่างๆที่อยู่ใน ห้า ดี หก ดี หรือบางบางที่ก็ยังเป็น สาม ดี อยู่อะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้กายหยาบอยู่ไงเอ่อมันก็ต้องแบ่งพลังงานกระจิตหนึ่งลงมาอยู่ดีนะคะเอ่อไม่ใช่ว่าเอาพลังงานทั้งหมดมาไม่ได้ ยิ่งถ้าเป็นระดับแบบว่าพลังงานระดับ higher self ที่เป็นระดับ highest self เนี่ยก็คือระดับเอ่อ self สูงสุดตัวตนสูงสุดนะคะไม่ใช่แค่ตัวตนสูงกว่าซึ่งอิ่มมีอยู่หนึ่งในจิตนั้นแล้วอิ่มก็เขียนบรรยายอธิบายไปใน เอ่อ ไลน์ของอิ่มนะคะไปใน Facebook Fanpage แล้วก็ ไอ จี อิ่มเพราะว่าอิ่มจะเลี่ยงการทำลง YouTube นะเนื่องจากว่าบางคนที่เขาไม่เข้าใจการแบ่งพลังงานอ่ะเขาก็จะด่ามาได้นะคะซึ่งคนก็รู้อยู่แล้วว่า Highest Self อิ่มคือใครคนที่ตามดูอิ่มอยู่นะคะ เนี่ยยกตัวอย่างถ้าเป็น Highest Self ซึ่งพลังงานเขาเป็นระดับจักรวาลระดับ Source แล้วอ่ะ คุณว่ามันถ้าเอาพลังงานจริงมามันจะยังไงมันกลืนกินหมดนะคะมันก็คือหลุมดำดีๆนี่เองนะคะเพราะอิ่มก็อธิบายเรื่องของหลุมดำไปแล้วในไลน์ส่วนตัวนะคะแล้วก็ในแฟนเพจอิ่มนะคะเอ่อ เพราะว่าเราต้องการให้คนที่พอมีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ให้เขามองภาพในเชิง space and time ได้นะคะ ไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นภาพอะไรเลย มันจินตนาการไม่ออก เพราะว่าเรายังต้องใช้สมอง สมองซึ่งมันยังมองภาพเป็นแบบสามมิตินะคะ สี่มิติเรายังมองยากเลย ใช่ไหม นั่นแหละค่ะ นิพพาน สุญญตา ปรมัตถ์ Ultimate Truth หรือ Source หรือพระผู้สร้างหรือ God คือตัวเราเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยนะคะ เออ นั่นแหละ ก่อนที่มันจะอวตารไปเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้เป็นรองเท้าขีบเป็นตุ๊กตาบ้างเป็นมือถือเรานี่ก็ด้วยนะคะ เพราะทุกอย่างมันเป็นเรื่องพลังงานหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าที่เราเห็นเป็นจับได้เป็นตัวเป็นตัวนี่มันมีความหยาบไง ความถี่มันต่ำนะคะ พลังงานมันต่ำเอ่อถ้าพลังงานสูงสูงความถี่สูงสูงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบพลาสมาหรือ ไม่ไม่มีตัวตนแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยนะ นี่คือลักษณะอย่างนี้นะคะ คร่าวๆนะคะ พูดถึงนิพพานและสุญญตานะคะ ด้วยความที่อิ่มมี highest self ก็คือตัวตนสูงสุดอะในระดับ source อยู่ในเนี่ย แต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันคือ highest self ที่อยู่ในสถานะของ higher self เพราะว่าต้องแบ่งพลังงานลงมาทำหน้าที่ของ ไฟ ดี Shift to ไฟ ดี นะคะ แต่ต้องแยกกับกายธรรมอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นซอสที่อยู่ในตัวของสรรพสิ่งอยู่แล้วนะคะ ซอสมันมีอยู่ในทุกสรรพสิ่งอยู่แล้ว อยู่ในสัตว์อยู่ในพืชนะคะ อยู่ในมนุษย์ทุกคนมีอยู่แล้วแต่ คนจะเข้าไม่ถึงซอสก็เพราะว่ามันต้องฝึกนะคะ แต่ถ้าใครฝึกได้นะคะ โดยไม่ได้อาจจะไม่ได้มีระดับพลังงานแบบ higher self higher self ก็ได้แต่ต้องฝึกนะคะ ฝึก consciousness นะคะ ฝึกสติ ฝึกจิตนะคะ ฝึกมันไปเรื่อยๆ ให้เข้าไปถึงระดับซอสหรือกายธรรมของเรา อันนั้นก็คือเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าถึงแล้วนะคะ ต่อให้คุณยังอยู่ในร่างหรือตายไปแล้วนะคะ คุณกลับสู่ซอสได้ได้ตลอดเวลาเลย เออแต่มันจะคงทรงอารมณ์ยาก ผู้ที่จะทรงอารมณ์พวกนี้ได้ต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่ามีการฝึกจิต ต่อกันตลอดเวลา ดังนั้นการการเอ่อ ความความความเร็วของการทรงอารมณ์อ่ะ มันมีความถี่ที่สูงมาก เข้าใจไหม พอความถี่ที่สูงมากเนี่ย มันทำให้เขาอ่ะ ทรงอารมณ์อยู่ในสภาพนิพพานนะคะ ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็คือซอส หรือแหล่งพลังงานต้นกำเนิดนั่นเองนะคะ อืม แต่ละคลิปนี่อิ่มจะทำประมาณคลิปละยี่สิบนาที แล้วอิ่มก็จะตัดตัดตัดนะคะ เนื่องจากว่าอิ่มกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปค้างตอนอัปโหลดลง YouTube นะคะ อืม นิพพาน สุญญตา ซอส ปรมัตถ์ Ultimate Truth นะคะ อันเดียวกันเนี่ยนะ อิ่มจะเล่าถึงสภาวะอารมณ์ที่ทุกคนสามารถจับกระแสมันได้ แต่แค่ไม่ได้ทรงอารมณ์มันได้เท่านั้นเองนะคะ อิ่มเคยจับกระแสนิพพานได้นะคะ และได้รับรู้กระแสของสุญญตานะคะ จาก Highest Self ของอิ่มเองนะคะ ความรู้ตรงนี้อิ่มได้มานะคะ ประสบการณ์ด้วยตัวเองทั้งอารมณ์ความรู้สึกและเห็นเป็นภาพนะคะ วงเล็บโปรดใช้วิจารณญาณ แล้วอิ่มก็ล่าสุดอิ่มเพิ่งเขียนไปประมาณน่าจะอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ว่าการอธิบายของ นิพพานมันจะมีอารมณ์แบบไหนนะคะ สุญญตามีอารมณ์แบบไหน ทั้งๆที่มันก็อยู่ร่วมกันนะคะ สภาวะนิพพานกับสุญญตามันอยู่ร่วมกันนะคะ แต่คนละอารมณ์ สภาวะนิพพานมันจะทำให้เรารู้สึกก็คืออิ่มตีความให้เป็นภาษาสมมุติในทาง โลกนะคะ ทางโลกมนุษย์เราเนี่ยก็คือว่าเป็นอิสระก็คือ freedom นะคะ เป็นอิสระเสรีที่จะอยู่ในทุกสรรพสิ่งนะคะ สัมผัสรู้ได้ทุกสรรพสิ่ง ที่เป็น being being ก็คือเป็นอยู่คือ being มันเป็นภาษาปรัชญามาก่อนที่จิตจักรวาลจะใช้ being กับสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ being ในภาษาปรัชญาก็คือการเป็นการอยู่การคือนะ เป็นอะไรอยู่อะไรคืออะไรอะไรเนี่ยนะคะ เอ่อ being นะคะ เราจะสัมผัสได้ถึงความสุขอย่างยิ่งยวด เพราะเรามีความรู้สูงสุดนะคะ ในระดับที่รับรู้ได้ว่าทุกสิ่งฉันเป็นและมันคือฉัน เข้าใจไหม มีอิสระเสรีไม่ได้รู้สึกผูกมัดกับอะไร นะคะ และรู้สึกว่าตัวเองคือจักรวาล เราเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ส่วนสภาวะสุญญตานะคะ ซึ่งเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ เป็นความรู้สูงสุดว่าตอนที่ตัวเราอะ ซึ่งเป็น Source อะ ซึ่งเป็นสุญญตาเนี่ย ตอนที่ยังไม่ได้สร้างอะไรอะ เราไม่ได้สร้างเราไม่ได้แบ่งพลังงานเป็นตัวอะไรเลยอะ ตัวเรานั้นไม่มีอะไรเลยค่ะ รู้สึกรับรู้ได้ถึงอารมณ์นั้นเลยว่า อารมณ์มันคือกูไม่มีอะไรเลยอะ เออ แล้วทุกอย่างที่ที่มันมีทุกวันนี้ก็คือตัวตัวเราอะ ตัวกูของกูสร้างมันขึ้นมา เข้าใจไหมคะ เพราะว่า Source คือระดับปรมัตถ์เนี่ยนะ แหล่งพลังงานต้นกำเนิดนะคะ การที่มันคือ dimension สูงสุดเข้าใจไหมคะ ข้อมูลจาก Highest Self อิ่มก็คือ Source สุญญตานิพพานเนี่ย ปรมัตถ์เนี่ย มันคือ dimension ที่ สิบสาม และ dimension ที่ศูนย์เนี่ย มันอยู่ร่วมกันและสักครอบจักรวาลนะคะ เกินกว่ามนุษย์จะจินตนาการได้นะ เพราะมนุษย์ยังจินตนาการ Space and Time คือมิติที่สี่ยังไม่ได้เลยนะคะ นอกจากว่าพวกที่เป็นอาชญะระดับพวกนักฟิสิกส์ควอนตัมเลยเพราะเขาจะเห็นภาพพวกนี้ง่าย แต่อย่างเราเราทั่วไป เราเห็นแค่เนี้ยทั่วไปสามมิตินะคะ บางคนสามมิติยังไม่ get เลย ดูได้เป็นแค่สองมิตินะคะ เอ่อ ในระดับสมองและสายตาของเขานะ อืม นะคะ อ่ะ ดังนั้นมันก็จะมีอารมณ์ที่ต่างกันนะคะ แต่เราจะบอกว่า Source คือ dimension ที่สูงสุดเนี่ย ก่อนหน้านั้นที่มันไม่มีอะไรเลย แล้วมันเริ่มสร้างตัวมันเองมา พอมันสร้างตัวมันเองมา มันจะมีที่มันอยู่ในระดับตัวมันก่อน dimension เดียวกับมันก่อน ก่อนที่มันจะแบ่งพลังงานลงมาต่ำกว่า dimension ของมันเนี่ยนะคะ พอมันลงมาต่ำกว่า dimension ของมันอะตัวเนี้ยแหละที่เขาเรียกว่าอาตมันหรือแอตมาที่คนชอบใช้กันนั่นเองคือเป็นจิตเป็นตัวเป็นตัวเนี่ยนะคะ เป็น dimension ที่ต่ำกว่า source ไม่ใช่ source นะคะ source มันเป็นปรมัตถ์นะคะ มันเป็นทั้งอัตตาอนัตตาก็คือมันมีทั้งตัวตนและไม่มีตัวตน และสภาพที่มันมีตัวตนมันก็รับรู้ได้ว่ามันไม่มีตัวตนด้วย และสภาพที่มันไม่มีตัวตนมันรับรู้ว่ามันเป็นมีตัวตน คุณเข้าใจไหม แต่เมื่อมันมาอยู่ dimension ที่ต่ำกว่าแบ่งเป็นจิตเป็นจิตอ่ะ มันจะมีอัตตาละ มีตัวตนละ ทีเนี้ยมันก็จะรับรู้แต่สภาพที่มันเป็นอัตตา เข้าใจไหมคะ อันนี้แหละคืออาตมันหรือแอตมา ซึ่งอาตมันเนี่ย เมื่อก่อนมันสอนกันในศาสนาฮินดูนะคะ เออสอนในศาสนาฮินดู ทีเนี้ยพอในศาสนาฮินดูเนี่ยเขาสอนกันไปคนฮินดูโบราณเคยเข้าใจผิดว่าพอไปถึงชั้นที่เมื่อเทียบกับพุทธศาสนานะคะในจักรวาลไตรภูมิเขาไปถึงชั้นอรูปภพนะคะเขายังไม่ได้ถึง source เลยนะ แต่เขาดันไปเข้าใจผิดว่าอันนั้นแหละคือ source คือพระเจ้าเขาเข้าถึงพระเจ้าแล้วเพราะว่าอรูปภพมันไม่มีรูปมันไม่มีมันไม่มีรูปกายไม่มีอะไรเงี้ยเขาเลยเข้าใจผิดว่าเขาบรรลุถึงความเป็นพระเจ้านะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะอิมจะพูดต่อค่ะ สวัสดีค่ะ